สวัสดีครับทุกคน วันนี้ รู้สึกว่ามีอะไรน่าสนใจมาเล่นเฉยๆ คือเผอิญว่า <laughs> เห็นว่ามันมีกล้องอยู่แล้ว แล้วก็ ถ่าย ไอ จี อยู่ในคอม ซึ่งเออมันก็แปลกแหละถ่าย ไอ จี ในคอม แต่ว่า พอไปเล่นไปเล่นมาปุ๊บก็เลยเห็นว่ามันแบบ กดไลฟ์ ทาง คอมได้ <laughs> ก็เลยแบบโอเค ลองกดดูว่า มันจะเป็นยังไง แล้วมันก็เนี่ยแหละ <laughs> ก็ได้จริงๆ แล้วก็ เพราะว่า ดันเผอิญมีกล้องแบบใหม่ด้วยมาเล่น คือแบบมีไอ้ ดี เจ ไอ Osmo Pocket สามมั้ง มาเล่น อยู่ ก็เลยแบบเออ ลองดูซิว่าไลฟ์ผ่านกล้องแบบเนี้ย มันจะเป็นไง แล้วก็แบบเออก็ work ดีนี่หว่า ก็ก็ดูแบบ ดูเข้าท่าดี แต่ว่ากว่ากว่าจะ set up ได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็รู้สึกว่าเออแบบก็ มันจะเห็น Stream Queue ป่ะไม่หรอก ก็แบบเออก็คุ้มดีก็สนุกดี ทำอะไร แบบตามประสา คนชอบไอที ใช้คำนี้ได้ปะวะ ได้แหละ นี่อ่าอ่าเซตกล้องเซตกล้องหน่อย เออ ดูให้เป็นเป็นที่เป็นทางหน่อย ครับ ก็ ถือว่าก็เป็นเรื่องสนุกดีแล้วกัน ในการทำวันนี้ Hello please say hi to me Hi สวัสดีครับ อืม รู้สึกว่าไม่ได้มาไลฟ์นานนะแบบนานมากเลยที่ไม่ได้แบบทำอะไรแบบเนี้ย ปกติก็จะแบบเออทำหลังๆก็ทำงานเนี่ยแหละมีแบบช่วงเนี้ยที่เป็นแบบ แก็ปว่าง วู้ไม่เคยมีแก็ปว่างนานขนาดนี้มาก่อน แบบ เป็นแก็ปว่างสี่วันมั้ง อืมเพราะว่า ก่อนหน้านี้คือทำงานทุกวันทุกวันจริงๆทุกวันที่แปลว่าแบบทุกวัน ก็เลยแบบไม่เคยมีแบบ แก็ปว่างแบบโดยที่แบบไม่ได้ขอเองแบบนี้มานานมากอะแต่ก็แบบก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะรู้สึกว่า ได้ทำนู่นทำนี่เยอะมากเลย รวมถึงทำเพลงแต่งเพลงทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย อืม เออพูดถึงไอ้นี่พูดถึง แบบการ ไอ้นี่ดีกว่า ล่าสุด ซีรีส์เพิ่งออนไปชื่อเรื่องชื่อว่าดาราไม่รู้ว่าได้ดูกันหรือยัง ขอให้ได้ดูนะครับผมฝากไปดูกันด้วยนะถ้ายังไม่ได้ดู ก็ออนแล้วตอนนี้ทาง Netflix นะครับผมก็ ถ้าจะไม่ผิดตอนแรกเป็นอันดับหนึ่งของไทยไปแล้วไหนดูซิยังเป็นอันดับหนึ่งไทยไหมนี่นี่เดี๋ยวดูแป๊บดูแป๊บ เออเออเออ เออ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 นี่นี่โอเค
Welcome back to Storytel.
นี่เนี่ยเออ มาอันนี้ Top ten movies in Thailand เนี่ยเขาใครวะ อ๋อ ของพ่อโอเคว่าอยู่ Top ten movies in Thailand ต้อง มันต้องเปิดดูในไหนนะว่าถึงจะเห็น ที วี shows ป่ะ ใช่ไหม เอ้ Top ten ที วี shows in Thailand นี่ดาราอันดับสองนะครับ
คุณพูดว่าล็อก แต่คิดว่าคุณอนุสรณ์กลับเข้ามาได้
นี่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 
Digital Lock ค่ะ ฉันบอกรหัสทุกคนตอนที่เขามาถึง
เอ้ย ได้ดูกันหรือยังได้ดูกันยัง ถ้ายังไม่ดูก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับผมนี่ดาราบุปผาฆาตกรรมนะครับ หรือดารา Death and Flowers นะครับผม
เวลาสามทุ่มครึ่ง โอม
เอ่อ ใช้เวลาถ่ายทำ เมื่อชาติเศษที่แล้ว <laughs> ไม่ไม่ได้ชาติเศษที่แล้วเดี๋ยวดูก่อนถ่ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ่ายไปตั้งแต่ เดี๋ยวดูคิวดีกว่า เอ่อ นี่ December November October ประมาณ นี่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  เอ่อ Fitting Loewe ไม่ใช่ For Winter สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่ ถ่าย วี อาร์ ไม่ใช่ นะครับดาราอยู่ไหนครับ ดาหลา นี่ ดาหลาเริ่มเวิร์กช็อปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา ก็คือ ยี่สิบเจ็ด กันยาเพิ่งเวิร์กช็อป แล้วก็เสร็จปุ๊บไปสิ้นสุดกันตอนที่ นี่เลยเดือนธันวานะครับผม ก็คืออยู่กับโปรเจกต์นี้มานานมาก สองพันยี่สิบสาม นะ ไม่ใช่ปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบสาม แล้วจำได้เลยว่าตอนไป casting ตอนไป casting ดาราเนี่ย ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณ เอ่อ คนกลางแล้วไง ก็คือ Wednesday Club เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ที่ไปถ่าย Wednesday Club เนี่ย มันวันที่ไป cast ดาราคือวันที่ไป fitting Wednesday Club แล้วก็เลยติดชุดของกุนใน Wednesday Club อะไป fitting ด้วย แล้วก็มันดันเข้ากับลุคของดาราแบบคริสในดารามากๆ ซึ่งตอนนั้น วันนั้นถ่ายรูปไว้ด้วย เพราะว่าวันนั้นชุดมันดีแล้วนึงเดี๋ยวเข้าในโปรไฟล์ตัวเองก่อนนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู ref ไม่ใช่ ref หรอกแต่ว่าก็เป็นแบบเออชุดที่ใส่ไปวัน casting ของ ดารา แป๊บนึงนะหาแป๊บนะ แป๊บนึงเลื่อนไกลเหมือนกัน อืมเลื่อนไกลมาก ก่อนจบอีกอะ โห โห แป๊บนึงนะหาอยู่ จะเจอไหมวะ อันนี้ช่วงถ่ายดาราละ ดังนั้นมันจะเป็นรูป นี้เออ นี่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 รูปนี้รูปนี้ นี่เลยรูปนี้ ก็คือวันที่ไป casting อะไรแล้วใส่ชุดนี้แล้วมันเข้ากับ เข้ากับคริสพอดีถ้าดูแบบถ้าดูแบบดีๆก็แบบเออมันก็ดูมีความเป็นคริสอยู่แหละ เนาะซึ่งก็คือแปดสิบห้า week ที่แล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมากๆ นะก็เลยนั่นแหละก็ต้องขอบคุณ Wednesday Club แล้วก็กุลด้วยเหมือนกันที่แบบช่วยให้เราได้แบบ เออ มาเป็นคริสในวันนั้น นะเว้ยแต่ตอนนั้นถ่ายเดือด ตอนนั้นถ่ายแบบ ซีรีส์แบบติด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 กันแบบ หกเรื่องมั้งตอนนั้นนะใช่ ถ่ายซีรีส์ติดกันหกเรื่องก็คือแบบบ้าแบบ เป็นบ้าเป็นหลังเลยตอนนั้น มี อะไรบ้างอะ เอ่อ ถ้านับ เนี่ยดูตารางเอาจบง่ายสุด ก็นะตอนนั้นมี Wednesday Club เรื่องนั้น Wednesday Club เรื่องแรกเสร็จปุ๊บ เอ่อ Wednesday ยังไม่จบ ถ่ายดาราซ้อนกัน ถ่ายดาราซ้อนเสร็จปุ๊บ ก็ Wednesday ปิดปุ๊บ วี อาร์ เปิด <laughs> นะนี่ วี อาร์ วี อาร์ คือเรารักกันเปิด ใช่ปะวะ ใช่แหละมั้งเออ จำไม่ได้ละประมาณนั้นแหละ วี อาร์ เปิดเสร็จปุ๊บ วี อาร์ ยังไม่ปิดก็ไปถ่าย Summer Night เออ Summer Night เสร็จปุ๊บ ก็ไปถ่าย Taste ถ่ายอะไรวะเหมือนรู้สึกเหมือนแบบขาดอะไรสักเรื่องมั้งได้ยินเสียงเป็นตัว อะไรครับ ไอ้ ไอ้ ว่าไงจ๊ะนี่เลย นี่ไหนๆมาแล้วทักทายทุกคนหน่อย ไอ้ทักทายก่อนทักทายก่อน สวัสดีครับ หนูกินออสเทคอร่อยมากเลยครับ เนี่ยมองกล้องมองกล้อง มองกล้องมองกล้อง เออ เป็นไรจ้ะหนู จะเอาอะไร อยากได้อะไร เข้ามาทำไม อืม มองทุกอย่างเลย เอาไปไปสิงบนโต๊ะไป เนี่ย ฉันก็อาบน้ำแล้ว อืมนั่นแหละแล้วก็ นั่นแหละตอนนั้นก็ทำอยู่หลายเรื่องมากๆก่อนที่จะ ได้มาเป็นผลงานประมาณนี้อืมอะไร อืม เอาอะไร อืม ไปดูนี่ดูนี่ เอาอะไร หาอะไร หืมหาหน้าหาอะไร หาอะไรครับ ต้องการอะไรครับ โอเคอยู่งั้นไปละ นั่นแหละก็ เจอนี่กว่าจะมาเป็นดาราได้ก็ ยากเหมือนกัน นะแล้วก็ นั่นแหละ อืมอะไร อะไร อ่ะเล่นกับคนดูไป เนี่ยเออ อืมร้อยวันพันปีปกติแกจะนอนนิ่งๆไม่ทำอะไรปล่อยฉันไปอยู่คนเดียว ที่อย่างนี้มาเล่นด้วย เนี่ย ฮานะเพิ่งอินฮีทไป เพิ่งหายฮีทไป ไม่นาน ไม่หายหรอกเดี๋ยวก็กลับมาฮีทใหม่ เนี่ยไม่ได้ทำหมันอืม บังกล้อง อืมไปเอาเลย เต็มที่เลย ปล่อยมันไป ให้ให้น้องแมวมันเป็นแมวของมันไป เนาะ เอ้ย ลืมแล้วพูดถึงไหนเออก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็นั่นแหละก็มีดาราที่แบบเป็นแบบนั้น อืม ฮ่า รู้สึกเคว้งจริงๆนะพอมันว่างอะเนี่ยมันแบบ มันไม่รู้จะทำอะไรสี่วันมันแบบโอ้เอออยู่ๆก็ ไม่มีอะไรทำ อืม ไม่ได้ไปแฟชั่นวีคหรอครับไม่ได้ไปครับผมรอบนี้ไม่ได้ไปครับแต่ว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์อื่นกับโลเว่ นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมรอบนี้เป็นพี่เตตะวันไปแทนนะ ก็สลับกันไปนะมีพี่ใบเฟิร์นพี่เตตะวันที่แบบเป็นตัวแทนอีกสองคนนะครับ ก็เดี๋ยวมีไปงานของโลเว่อีกตอนท้ายเดือนนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วย นะครับ แล้วก็อืม นั่นแหละก็ช่วงนี้ก็ เหงาๆหน่อย อ๋อเออเดี๋ยวมีงานดูหนังของ เอส เอฟ เออถ้าใครอยากมาเจอมาเจอ ทั้งผมทั้งปอนได้นะครับผมที่งานของ เอส เอฟ นะครับ หนังเรื่อง Snow White ก็ใครอยากไปดูหนังก็ไปดูหนังก็ได้ใครอยากมาเจอพวกเราก็มาเจอพวกเรา และมาดูหนังด้วยกันได้นะครับก็ มีอีกหลากหลายอย่างมากๆที่ ยังไม่ได้ทำและได้ทำนะจ๊ะ แชทหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ ภูลูกเก็บกล้ามก่อนได้ไหมมันจะหล่อ กล้ามอยู่ตรงไหน <laughs> มันมันแทบไม่เห็นเลยแล้วตอนเนี้ย หรืออยากให้ถอดให้ดู อันนี้ไม่น่าได้นะ อืม ตอนนี้ไว้ผมยาวแล้วอุ้ยว่าไงโอเบสวัสดีครับคุณโอเบปัน โยอยากกินข้าวที่คุณทำอีกอะครับผมมันอร่อยมากอะครับ การมีเชฟ ครัวมิชลัง หลายดาวมาทำอาหารให้กินมัน อร่อยจริงๆนะครับผมอยากกินอีกแล้วแกจะไม่เอากินอยากกินน้ำ น้ำฉันไม่กิน นี่ นี่แน่ เออ ดูมัน ออกจากห้องไหม ออกไหม ไปที่อื่นไหม สนุกไหม อ่ะหาวใส่หาวใส่อ่ะ นอนไหม หรือคึก เนี่ยเนี่ย หรือยังไงเดี๋ยวจะให้ทำไงฮะ ถ้าอย่างน้อยหันมาหาคนดูหน่อยอ่ะอ่ะถ้าจะอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะ ไป ไปไหนก็ไป อะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยอ่านไม่ทันนะโอเบขอโทษ รอเด็กเจนแซบออนก่อนนะครับอุ้ย ได้เลยครับผมรออยู่นะครับก็เดือนมิถุนายนนะครับผมก็ ไม่รู้ว่า พูดได้ไหมแต่ก็พูดไปแล้วว่าเดือนมิถุนาเพราะว่ามีที่อื่นหลุดมาก่อนเราแล้ว รอบนี้เราไม่ได้หลุดนะครับผมก็เดือนมิถุนาฝากกันด้วยนะครับ ก็ได้เจอกัน อีก เยอะๆนะอืม เป็นไรอ่ะ เออเป็นไร เดี๋ยวดูซิมีใคร แอบดูเราอยู่บ้างหรือเปล่า อ๋อมันต้องดูในคอมโอ้กูไลฟ์ในคอมอ๋อโอเคขอโทษ มันกดดูยังไงวะว่าใคร ต้อง event log เหรอไม่ใช่ แล้วมันชวนคนยังไงวะ อ๋อพอเป็นคอมแล้วชวนคนไม่ได้เหรอ จริงป่ะ เคจบ ก็ว่าอยู่ทำไม ดูอะไรไม่ได้เลยชวนคนอื่นบ่ได้ เครู้เรื่องไม่เห็นข้อ ไม่เห็นข้อมูลว่าใครทำอะไรยังไง จบครับ หมดข่าวกัน อืม อืมดูไม่ได้ว่าคนว่าใครดูบ้าง ว่าเศร้าเลย แล้วมัน แล้วประเด็นคือ มันดูไม่ได้ด้วยนะว่าแบบ ว่า คือต้องเอา เนี่ยพอเป็น acc ตัวเองอะมันจะไม่ขึ้นว่ามันไลฟ์ไงต้องเอาต้องเอาอีก acc หนึ่งมาดูว่าอ๋อตัวเองไลฟ์อยู่แล้วค่อยมาดู feedback ว่า ดูเป็นตรงนั้นเพราะว่าสะดวกกว่า อืม นี่จะเลียมืออะไรนักหนามันสะอาดแล้ว อืม ไอ้จิ๋วน่ารัก ใช่ไหม น่ารักเนาะ น่ารักใช่ไหม แกบอกทันทีแกนะอืม อี ตามใจเลย น่ารักเนาะ นะ เลียขนตัวเองน่ารักเนาะ สนุกไหม ฟินไหม ฮะ อุ้ยมีคนถามว่า what brand of phone are you using อ่านี่ครับผม ได้เวลาขายของเลยครับผม อันนี้คือ <laughs> โหไทยจิบหายเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับผม ก็เป็นโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ ก็เป็น Daily Driver ที่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผม ก็ สนใจไปซื้อกันได้ที่ Samsung นะครับผม ใกล้บ้านคุณมีทั่วโลกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผมว่า จะอะไรยังไงนะครับ ก็ สามารถ customize ได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็ อย่างเช่นนี่ของผมก็ customize เป็นนี่เลย หลายอย่างมากเลยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย มีน้องคณะอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ น่ารักน่ารักน่ารัก นะครับ ก็ เป็น One ยู ไอ เซเว่น แล้วนะครับผม เป็น ยู ไอ ใหม่ล่าสุด จาก Samsung นะครับ ก็บอกเลยว่า ดีมากๆ แล้วก็ลื่นไหลมากๆ ผมบอกเลยว่า love มากๆ ชอบมากๆ นะครับ โอเค พอละ ขายของ <laughs> เอ้ยแต่ใช้จริง ใช้จริงแล้วก็ดีจริง ก็แนะนำกันจริงๆนะครับผม ในการ เอ่อใช้นะครับ ถ้าใครเล็งดูโทรศัพท์เครื่องใหม่กันอยู่ นะครับผม แล้วก็ถ้าใครมีแมวแล้วก็สนใจ อาหารแมวนะครับ ก็อย่าลืม Off-Tech กันนะครับผม อร่อยมากๆเลย ใช่ไหม ต้องถามแมวไม่ได้ถามคน อร่อยมากๆ เนาะ ใช่ ฮาน่าบอกใช่ อร่อยมากๆนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังฝากนะครับผม เอ่อถ้าใครหิวน้ำหรือว่าต้องการขาดน้ำตาล ช่วงขายของเฉยเลยเว้ย งง โอเค ใครหิวน้ำ ใครต้องการน้ำตาลนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Magic X นะครับ น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวนะครับ นี่ <laughs> เผื่อใครไม่รู้ แล้วไปตามหากัน อ่ะ เอาเป็นหน้ากูไปเลยไป อ่ะ Magic X นะครับ น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวนะครับ ผมฝากด้วยครับ ความอร่อยเคี้ยวสนุกนะครับผม แล้วก็ อ่ะ ถ้ากูจะ dedicate ขนาดนี้แล้วกูไปให้สุด เสื้อผ้านะครับผม ใครที่ยังขาดเสื้อผ้าตอนนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมก็มีหลายอย่างมากๆนะครับก็อย่างเช่นถ้าแบบวิกำลังหาเสื้อเชิ้ตที่แบบกำลังดูดีอยู่นะครับผมก็นี่เลยของโลเป้นะครับผมมีเป็นเสื้อยีนนะครับหรือว่าวิใครกำลังหากางเกงยีนอยู่เนี่ยนี่เลยจาก Tommy Hilfiger นะครับผมคุณลงทุนเลยขนาดนี้วะอ่ะไปต่อ ครับผมแอบ แอบอือหือโอเคอะไรต่อเนี่ยฉันต้องขายอะไรต่อบ้าง ครับพานะว่าไงครับ อืม อืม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  อืม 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 ไม่เป็นไร ชีวิตอยู่กับแมวเนาะเป็นอย่างนี้แหละ ปกติมันก็ไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่หรอกแต่พอ อืมเป็นอะไร เนี่ยพอมีอะไรที่มันต้องทำอะเนาะ